นิทานเรื่อง หนุ่มเศรษฐีผู้ตามหารักแท้ ณ คฤหาสน์ไม้สักหลังใหญ่ริมแม่น้ำ ประตูแกะสลักโอ่อ่า แต่ภายในกลับเงียบเหงา มีเพียงเสียงนกเขาขันแว่วมาตามลมยามบ่ายแก่ๆ ทองอิน หนุ่มเศรษฐีทายาทรุ่นที่สามของตระกูลค้าข้าวผู้มั่งคั่ง นั่งเอนหลังอยู่บนเก้าอี้หวายบนระเบียงใหญ่ สายตาเหม่อมองไปยังแม่น้ำที่ไหลไปเรื่อย วันเวลาของเขาถูกห่อหุ้มด้วยความสะดวกสบาย ทรัพย์สินเงินทองและหญิงสาวนับสิบที่หวังเข้ามาเป็นคู่ครอง แต่ทั้งหมดล้วนเห็นแต่เปลือกนอก ความเบื่อหน่ายกัดกินหัวใจหนุ่มวัยยี่สิบห้า เขาเพียงปรารถนารักแท้ที่มองเห็นเขาในฐานะทองอิน ชายหนุ่มธรรมดา ไม่ใช่คุณทองอิน เศรษฐีผู้ร่ำรวย เงินทองมันซื้อความจริงใจไม่ได้จริงๆหรือ เขารำพึงกับตัวเองด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยวและเจ็บปวด ณ ห้องทำงานส่วนตัวของทองอิน เต็มไปด้วยตำราและแผนที่ เขาปูแผนที่ชนบทออกกว้าง กลางดึกที่เงียบสงัด มีเพียงแสงตะเกียงน้ำมันส่องสว่าง คืนนั้น ทองอินตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาเรียกนางจัน คนรับใช้ผู้ซื่อสัตย์มาหา จันเอ้ย พรุ่งนี้ข้าจะออกเดินทางจากที่นี่ ไปที่ที่ไม่มีใครรู้จักข้า ทองอินบอกด้วยแววตาแน่วแน่ ข้าจะปลอมตัวเป็นคนงานรับจ้างทั่วไป ที่มีเงินติดตัวไม่มากนัก นางจันตกใจจนตาค้าง แต่เมื่อเห็นความมุ่งมั่นในแววตาผู้เป็นนาย ก็ทำได้เพียงถอนใจ ทองอินถอดเสื้อแพรเนื้อดีออก หยิบเสื้อผ้าฝ้ายเก่าๆ ที่จันหามาให้สวมใส่ เขากล่าวกับจันด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ข้าจะไปหาคู่ครองที่รักข้าจากตัวตนข้างในจริงๆ อย่าได้บอกความลับนี้กับผู้ใดเป็นอันขาด ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เต็มไปด้วยทุ่งนาเขียวขจี และบ้านไม้หลังเล็กๆริมคลอง คืนแรกที่ชายแปลกหน้ามาถึง ทองอิน ในคราบนายอิน ชายหนุ่มผิวคล้ำแดดเล็กน้อย สวมเสื้อผ้าเก่าๆ สะพายย่ามผ้า เดินเข้าสู่หมู่บ้าน เขาหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอด กลิ่นโคลน กลิ่นข้าว และกลิ่นดอกไม้ป่า ทำให้เขารู้สึกสดชื่นอย่างประหลาด ความกังวลหายไปแทนที่ด้วยความตื่นเต้นเหมือนได้เริ่มชีวิตใหม่ เขาเดินไปที่ศาลาริมน้ำ พบกับลุงสม ผู้ใหญ่บ้านผิวกร้านใจดี ลุงสมมองทองอินอย่างพิจารณา ไอ้หนุ่ม เอ็งเป็นใครมาจากไหน จะมาทำอะไรในหมู่บ้านข้า ทองอินยิ้มอย่างนอบน้อม ผมชื่ออินครับลุง มาจากทางใต้หน่อย อยากมาหางานทำที่นี่ครับ ลุงสมพยักหน้าเล็กน้อย ท่าทางของอินดูสุภาพ แต่ก็ดูซื่อตรง ทำให้ลุงสมรู้สึกเชื่อใจอย่างบอกไม่ถูก ทุ่งนาในยามเช้าตรู่ แสงอาทิตย์เริ่มทอแสงอ่อนๆเหนือยอดไม้ อินกำลังแบกคันไถและจูงควายตัวใหญ่ ชื่อเจ้าทุยไปที่นาของลุงสม ทองอินไม่เคยจับจอบจับเสียมมาก่อน นี่คือครั้งแรกที่มือของเขาต้องสัมผัสกับความหยาบกร้านของเชือกจูงควาย และความเฉอะแฉะของโคลนในไร่นา เจ้าทุยดูเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อฟังเขานัก มันสะบัดหัวจนอินเกือบล้มหัวคะมำ เหงื่อไหลโซมกาย ความร้อนระอุของแดดเริ่มแผดเผา แต่เขาก็กัดฟันสู้ ความรู้สึกของความยากลำบากที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ทำให้เขารู้สึกถึงคุณค่าของเหงื่อทุกหยด มือของเขาเริ่มพอง แต่ในใจกลับมีเสียงเล็กๆกระซิบว่า นี่แหละชีวิตจริง ริมคลองเล็กๆ ที่มีต้นกระถินขึ้นหนาแน่น อินกำลังล้างหน้าล้างตาหลังเลิกงาน ยามเย็นที่อากาศเริ่มเย็นสบาย ขณะที่อินกำลังก้มลง กวักน้ำขึ้นมาล้างหน้า เขาได้ยินเสียงเพลงแว่วมาแต่ไกล เสียงใสกังวานราวกับเสียงกระดิ่งแก้ว เขาเงยหน้าขึ้นมามอง และหัวใจก็เต้นผิดจังหวะ แม่เดือน ลูกสาวของลุงสม กำลังเดินถือตะกร้าหวาย กลับจากเก็บผักริมคลอง แม่เดือนสวมเสื้อคอกระเช้าสีอ่อน ผ้าถุงสีเข้ม ใบหน้าของเธอหมดจด งามแบบพื้นบ้าน รอยยิ้มของเธอใสซื่อเมื่อเห็นอิน ดวงตาของเธอฉายแววเป็นมิตร เหนื่อยไหมจ๊ะ ทำงานหนักตั้งแต่เช้าเลย แม่เดือนถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อินรู้สึกเหมือนโดนมนต์สะกด เขาทำได้เพียงยิ้มตอบ ไม่เหนื่อยครับ ถ้าได้เห็นรอยยิ้มแม่เดือน เขาพูดออกไปโดยไม่ทันคิด ใบหน้าของแม่เดือนขึ้นสีแดงระเรื่อเล็กน้อย ลุงสมอนุญาตให้อินพักอาศัยอยู่เรือนเล็กท้ายสวนเป็นการชั่วคราว คืนนั้นแม่เดือนยกสำรับอาหารไปให้อิน แต่ป้าคำ แม่ของเดือนเดินตามไปด้วย ป้าคำเป็นหญิงสูงวัยที่ปากจัดและรักลูกสาวยิ่งกว่าสิ่งใด นี่ไอ้หนุ่ม แกอย่าคิดมาเกาะลูกสาวฉันกินนะ เดือนน่ะมีคนรวยๆมาจีบเป็นสิบคน แกมันแค่คนงานที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ป้าคำพูดจาเสียงดัง อินไม่ได้โกรธ แต่เข้าใจความรู้สึกของผู้เป็นแม่ ผมเข้าใจครับป้าคำ แต่ผมไม่ได้หวังรวยทางลัด ผมอยากสร้างฐานะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองครับ และผมจะพิสูจน์ให้ป้าเห็นว่า ผมจริงจังกับแม่เดือน อินตอบอย่างสุภาพและหนักแน่น ป้าคำมองด้วยสายตาไม่ไว้ใจ แล้วก็เดินสะบัดกลับไป อินได้แต่ถอนหายใจ แต่เมื่อสายตาให้กำลังใจของแม่เดือน ก็ทำให้เขามีกำลังใจสู้ต่อ ยามค่ำคืนใต้แสงจันทร์ริมทุ่งนา อินและแม่เดือนกำลังนั่งคุยกันบนสะพานไม้เล็กๆ พ่ออิน ฉันก็ไม่รู้ว่าพ่ออินมาจากไหน แต่ดูจากคำพูดคำจา ก็รู้ว่าไม่ใช่คนธรรมดา แม่เดือนเอ่ยขึ้น อินรู้สึกใจหายเล็กน้อย ที่ความจริงเกือบจะเปิดเผย แม่เดือน ข้าก็แค่คนเดินดินนี่แหละ เพียงแต่ข้าเคยลำบากมาก จนอยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ เขาโกหกคำโต แต่เป็นคำโกหกที่เพื่อรักษาความจริงใจ แม่เดือนไม่เซ้าซี้ เธอเพียงยิ้ม พ่ออินเป็นคนดี ข้าเชื่ออย่างนั้น ลมพัดโชยกลิ่นดอกจำปาอ่อนๆ ความรู้สึกอบอุ่นอ่อนหวานก่อตัวขึ้นในใจของคนทั้งสอง อินยื่นมือไปจับมือเดือนที่วางอยู่ข้างๆ อย่างกล้าๆกลัวๆ เดือนไม่ได้ดึงมือออก แต่ปล่อยให้เขาสัมผัส ความเงียบที่เกิดขึ้นในยามนั้น มีความหมายมากกว่าคำพูดใดๆ ตลาดนัดยามเช้าที่คนพลุกพล่าน มีร้านขายของใช้และร้านอาหารต่างๆ เสียงตะโกนเรียกขายดังเจี๊ยวจ๊าว อินพาลุงสมไปขายพืชผลที่ตลาด ระหว่างทางเขาเจอไอ้หวัง หนุ่มใหญ่หน้าตาไม่สู้ดี ลูกชายกำนันในหมู่บ้านที่หมายปองแม่เดือนมานาน อ้าว ไอ้หนุ่มหน้าใหม่ มาตีสนิทกับลูกสาวกำนันสมได้ไงวะ แกมันก็แค่คนจรจัด ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงใครได้หรอก ไอ้หวังเดินเข้ามาผลักอกอินอย่างหาเรื่อง อินไม่ได้ตอบโต้ แต่สายตาของเขาฉายแววแข็งกร้าว ผมกับเดือนไม่ได้ตีสนิทกัน เราชอบพอกัน และผมก็มีปัญญาทำมาหากิน เลี้ยงดูคนที่ผมรักได้แน่ ไอ้หวังโมโหจะเข้ามาทำร้าย อินหลบได้อย่างว่องไว และใช้ทักษะการต่อสู้ที่เคยเรียนมา จัดการไอ้หวังให้อยู่หมัด ชาวบ้านพากันปรบมือให้ อินไม่ได้ภูมิใจในพลัง แต่เขารู้สึกเหมือนได้ปกป้องศักดิ์ศรีของตนและแม่เดือน เรือนเล็กท้ายสวนของบ้านลุงสม ยามค่ำคืนที่ฝนตกหนัก มีเสียงลมพัดและเสียงใบไม้เสียดสีกัน หลังจากทำงานหนักตากแดดตากฝน อินก็ล้มป่วยลงด้วยพิษไข้ที่ตัวร้อนรุมๆ เขานอนซมอยู่บนเสื่อ มีผ้าห่มเก่าๆคลุมกาย เดือนเป็นคนเข้ามาดูแล เธอเช็ดตัว เปลี่ยนผ้าชุบน้ำให้เขาทั้งคืน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวล พ่ออิน อย่าเป็นอะไรไปนะ ข้าเป็นห่วง เธอพึมพำกับตัวเอง อินที่สลึมสลือลืมตาขึ้นมา เห็นแม่เดือนนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ ความรู้สึกอบอุ่นท่วมท้นหัวใจ เขาจับมือแม่เดือนไว้เบาๆ แม่เดือน เจ้าดีกับข้าเหลือเกิน ข้าจะหายเพื่อจะได้อยู่เคียงข้างเจ้า ในห้วงเวลาแห่งความเจ็บป่วยนี้ อินรับรู้ได้ถึงรักแท้ที่บริสุทธิ์ของแม่เดือน ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะใดๆเลย ใต้ต้นมะม่วงใหญ่หลังบ้านที่ร่มรื่น ยามบ่ายที่อากาศเย็นสบายหลังฝนตก อินหายป่วยแล้ว เขารู้สึกเข้มแข็งกว่าเดิม และความรู้สึกที่มีต่อแม่เดือนก็ชัดเจนขึ้น อินพาแม่เดือนมานั่งใต้ต้นมะม่วง เขาหยิบแหวนที่ทำจากเชือกฟางเล็กๆ ที่สานไว้อย่างประณีตออกมา แม่เดือน ข้าอาจไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ไม่มีแหวนเพชรราคาแพง แต่ข้ามีหัวใจดวงนี้ ที่รักแม่เดือนหมดใจ แม่เดือนจะรับข้าเป็นคู่ครองไหม อินพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แม่เดือนมองแหวนเชือกฟางนั้นด้วยความตื้นตัน น้ำตาคลอเบ้า พ่ออิน ข้าจะรับ ข้าไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ ขอแค่ได้อยู่เคียงข้างพ่ออินเท่านั้นจ้ะ เธอสวมแหวนเชือกฟางที่นิ้ว อินกุมมือเธอไว้แน่น สองหัวใจเชื่อมโยงกันด้วยความรู้สึกที่บริสุทธิ์แท้จริง สองหัวใจเชื่อมโยงกันด้วยความรู้สึกบริสุทธิ์ที่แท้จริง ชานบ้านไม้ของลุงสม ป้าคำนั่งตำน้ำพริกอยู่บนพื้น อินและเดือนก้มลงกราบแม่คำและลุงสมเพื่อขออนุญาตแต่งงาน ลุงสมยิ้มอย่างมีความสุข แต่ป้าคำยังคงทำหน้าตึง จะให้แกแต่งงานกับลูกสาวฉันมันไม่ง่ายหรอก แกต้องมีเงินทอง มาสู่ขอให้สมหน้าสมตา ไม่งั้นชาวบ้านจะนินทาเอาได้ ป้าคำพูดพลางตักน้ำพริกขึ้นชิม อินยิ้มอย่างใจเย็น ผมเข้าใจครับป้า ผมไม่มีเงินก้อนใหญ่ในตอนนี้ แต่ผมจะทำงาน เก็บเงินให้ได้เร็วที่สุด เพื่อให้สมกับที่ป้ารักลูกสาว แต่สิ่งที่ผมมีก็คือความซื่อสัตย์และรักแท้ที่ผมจะมอบให้เดือนตลอดไป ป้าคำมองเห็นความจริงใจในแววตาอิน ประกอบกับที่เดือนร้องไห้อ้อนวอน ในที่สุดป้าคำก็ถอนหายใจยาวๆ เออ ก็ได้ แต่แกต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าแกเลี้ยงดูลูกสาวฉันได้นะ คำพูดของป้าคำทำให้ทั้งอินและแม่เดือนดีใจจนแทบกระโดดกอดกัน โรงสีข้าวเล็กๆในหมู่บ้าน อินกำลังช่วยชาวบ้านขนกระสอบข้าว ไอ้หวังยังไม่ยอมแพ้ มันจ้างคนงานในโรงสีให้แกล้งอิน โดยการแกล้งทำกระสอบข้าวร่วงใส่เท้า อินเจ็บจนหน้าซีด แต่ก็กัดฟันไม่ปริปากบ่น ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาช่วย อินรู้ว่านี่คือฝีมือของไอ้หวัง แต่เขาเลือกที่จะให้อภัยและตั้งใจทำงานต่อไป ในขณะที่เขาทำงานหนัก แม่เดือนก็ส่งน้ำและผ้าเย็นมาให้ อินรับรู้ได้ว่าการมีคนรักอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจ สำคัญกว่าเงินทองใดๆอีก ศาลากลางหมู่บ้าน อินกำลังนั่งประชุมกับชาวบ้านเรื่องการขายข้าวเปลือก ปีนี้ราคาข้าวเปลือกตกต่ำ ชาวบ้านหน้าตาเครียด อินเสนอแนวคิดที่ตนเคยเรียนรู้มา ลุงลุงป้าป้าครับ แทนที่เราจะขายข้าวเปลือก เราลองนำมาสีเป็นข้าวสาร แล้วบรรจุถุงเล็กๆออกไปขายเอง ที่ตลาดใหญ่ในเมืองดูไหมครับ เราอาจจะได้กำไรมากกว่าเดิม ชาวบ้านต่างมองหน้ากันอย่างไม่เชื่อ แต่ลุงสมเห็นแววตาที่ฉลาดเฉลียวของอิน จึงลองให้โอกาสอินใช้ความรู้ด้านการตลาด อธิบายให้ชาวบ้านเห็นภาพ ทุกคนเริ่มมีความหวัง อินรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ใช้ความสามารถของตนอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องพึ่งพาชื่อเสียงของตระกูล คืนหนึ่งในเรือนเล็ก อินกำลังเขียนอะไรบางอย่างในสมุดเล่มเล็กๆ ด้วยลายมือที่สวยงามประณีต แม่เดือนแอบมองอินจากด้านนอก เธอเห็นอินตั้งใจเขียนอะไรบางอย่าง ด้วยท่าทางที่ดูเป็นผู้มีการศึกษาชั้นสูง ไม่ใช่คนงานธรรมดา เธอรู้สึกว่าอินมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังเธอไว้ อินเงยหน้าขึ้นมามองแม่เดือนพอดี แม่เดือน มีอะไรหรือเปล่า แม่เดือนเดินเข้ามานั่งข้างๆอิน พ่ออิน ทำไมพ่ออินถึงมีความรู้มากมายนัก ลายมือพ่ออินก็สวยงามเหมือนเจ้านายในเมือง พ่ออินเป็นใครกันแน่ เสียงรู้สึกวูบโหวงในใจ ความจริงใจต่อแม่เดือนทำให้เขาทรมาน แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผย แม่เดือน ข้าเคยเรียนมาบ้าง แต่เรื่องในอดีต เดี๋ยวข้าจะเล่าให้เจ้าฟัง ในเวลาที่เหมาะสมนะ โปรดเชื่อใจข้า แม่เดือนมองอินอย่างพิจารณา และพยักหน้าอย่างช้าๆ แม้ในใจอาจจะสงสัย แต่ความรักทำให้เธอเลือกที่จะเชื่อ ตลาดใหญ่ในตัวเมือง ชาวบ้านเริ่มตั้งร้านขายข้าวสารบรรจุถุงเล็กๆ แผนของอินประสบความสำเร็จ ข้าวสารคุณภาพดีที่บรรจุถุงสวยงาม ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ชาวบ้านยิ้มแย้มแจ่มใส เงินทองไหลเข้าสู่หมู่บ้าน ทุกคนขอบคุณอินยกใหญ่ ไอ้หวังยืนมองอยู่ห่างๆด้วยความอิจฉา อินรู้สึกถึงความภาคภูมิใจที่แท้จริง มันเป็นความสุขที่เกิดจากการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่ความสุขจากเงินทองของตนเอง ณ ริมคลอง อินและเดือนกำลังเดินเล่นในยามเย็น ขณะที่ทั้งสองเดินไปตามทาง จู่ๆก็มีรถยนต์คันหรู ซึ่งไม่เคยมีใครเห็นในหมู่บ้านนี้มาก่อน ขับมาจอดเทียบคนทั้งสอง คุณหญิงมาลี อดีตคู่หมั้นของทองอิน ก้าวลงจากรถอย่างสง่างาม เธอจำอินได้ทันที พี่ทองอิน พี่มาทำอะไรที่นี่ แล้วทำไมแต่งตัวซอมซ่อแบบนี้ กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ พ่อกำลังหาพี่แทบเป็นแทบตาย มาลีพูดด้วยน้ำเสียงตกใจและไม่พอใจ แม่เดือนยืนอึ้ง มองอินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด อินพยายามสงบสติอารมณ์ เขามองมาลีด้วยสายตาที่เย็นชา ผมชื่ออิน ไม่ใช่ทองอิน คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งผม บ้านลุงสมยามค่ำคืนที่เงียบสงบ ต่างจากพายุในใจของแม่เดือน แม่เดือนพาอินมาที่บ้านเพื่อพูดคุย อินมองแม่เดือนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เขาตัดสินใจว่าจะไม่โกหกอีกต่อไป แม่เดือน ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ชื่ออินที่เป็นคนงานรับจ้าง ข้าชื่อทองอิน ลูกชายเศรษฐีตระกูลดัง อินสารภาพออกมาอย่างช้าๆ น้ำตาของแม่เดือนไหลอาบแก้ม ทำไม ทำไมต้องหลอกข้าด้วย ข้าคิดว่าพ่ออินจริงใจกับข้ามาตลอด ที่ผ่านมามันคือเรื่องอะไร เล่นตลกหรือไง เสียงของเดือนสั่นเครือ อินคุกเข่าลงต่อหน้าเธอ ไม่เลยแม่เดือน ข้ามาที่นี่เพราะข้ารู้สึกเบื่อความมั่นคงและผู้คนที่เห็นแก่เงิน ข้าต้องการหาคู่รัก ที่รักข้าจากตัวตนที่แท้จริง และข้าก็พบแล้ว โปรดให้โอกาสข้าได้พิสูจน์ความจริงใจอีกครั้งเถิด ท้องทุ่งนาที่อินเคยไถ ยามเช้าตรู่มีเพียงเสียงนกและแมลง แม่เดือนขอเวลาอยู่คนเดียวเพื่อทบทวนเรื่องราวทั้งหมด เธอเดินไปที่ทุ่งนาที่อินเคยทำงานหนัก เธอเห็นรอยเท้าของอินในดินโคลน เห็นหยาดเหงื่อ เห็นความตั้งใจที่อินมีต่อชาวบ้านและต่อเธอ เธอจำคำพูดที่อินเคยบอกว่า จะสร้างฐานะด้วยน้ำพักน้ำแรงได้ ทุกอย่างที่อินล้วนทำมาจากความพยายามของเขา ไม่ใช่เงินทอง ความเจ็บปวดจากการถูกหลอกเริ่มจางหายไป แทนที่ด้วยความเข้าใจและความรักที่แท้จริงที่ได้เห็น เธอตัดสินใจว่า เธอรักอิน ไม่ใช่ทองอินที่เป็นเศรษฐี อินกลับไปคฤหาสน์เพื่อจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อย เขาบอกพ่อแม่เรื่องความรักและการตัดสินใจของเขา อินสวมชุดแพรอย่างสง่างามอีกครั้ง เขามองตัวเองในกระจก แต่ใบหน้าของเขาดูไม่เป็นสุข เหมือนตอนที่เขาเป็นอินคนงาน พ่อแม่ของเขาทั้งโกรธและไม่พอใจ แต่สุดท้ายเขาก็เข้าใจในความรักของลูกชาย อินจัดเตรียมเงินทองสำหรับพิธีสู่ขออย่างสมฐานะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาทำคือ กลับไปยังหมู่บ้านในชุดเสื้อฝ้ายเรียบๆอีกครั้ง พิธีแต่งงานเรียบง่ายตามประเพณีชาวบ้าน ท่ามกลางรอยยิ้มของชาวบ้านทุกคน อินและแม่เดือนเข้าพิธีแต่งงานกันอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางความยินดีของชาวบ้าน แม้จะมีเงินทองมากมายมาสู่ขอ แต่เดือนก็ยังคงสวมแหวนเชือกฟางเล็กๆที่อินเคยให้ไว้ ป้าคำยิ้มด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจ อินมองแม่เดือน ดวงตาของเขาทอประกายแห่งความสุขที่แท้จริง เขาไม่ต้องสวมหน้ากากใดๆอีกต่อไป เขากล่าวกับแม่เดือนเบาๆ ขณะที่นั่งอยู่บนเรือนหอว่า แม่เดือน ต่อจากนี้ไป ข้าจะใช้ชีวิตในแบบที่ข้าเคยเป็น เคียงข้างคนรักของข้าที่รักข้าในแบบที่ข้าเป็น แม่เดือนยิ้มตอบอย่างมีความสุข พวกเขาต่างรู้ว่า ทองอินได้พบกับรักแท้ที่บริสุทธิ์ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ และความสุขที่แท้จริงนั้นหาได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติ แต่อยู่ที่ความจริงใจที่มอบให้แก่กันและกันตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักและความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรือทรัพย์สมบัติ แต่เกิดจากความจริงใจ ความซื่อสัตย์ และการมองเห็นคุณค่าในตัวตนที่แท้จริงของกันและกัน